นางพาผู้ช้าง ว่าพระบาทลอย สาม นางพระราชศึกษา เจ้าแม่ดาราเป็นขวัญ มวลชนมุ่งมั่น สร้างทั้งวัน อำเภอแม่ริม ส่งรถบุปผาชาติในประเภทอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม ได้นำเอา ซึ่งเป็นสัตว์ในวรรณคดี มาเป็นที่ประทับขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า แก่พระผู้ดอยสุเทพ และพิธี การแสดง ในวันที่สาม และ
รถขบวนที่ท่านได้เห็นอยู่ในขณะนี้ เป็นรถบุปผาชาติอำเภอฝาง ร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ส่งเข้าประกวดประเภท อนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม ได้อัญเชิญพระพุทธสิหิงค์อันเป็นที่เคารพสักการะบูชาของชาวเชียงใหม่และบุคคลทั่วไป ประดับไว้บนรถบุปผาชาติ ตกแต่งด้วยหงส์มงคล ซึ่งเป็นสัญลักษณ์อันศักดิ์สิทธิ์ ประดับไว้บนรถบุปผาชาติที่สวยงามตระการตา